สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์ตจากช่อง NFT Assets แล้วนะครับ ก็วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม วันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเหรียญที่ทุกคนรู้จักในช่วงเวลานี้ก็คือเหรียญของ Luna นั่นเองนะครับ หรือว่าเหรียญ UST ซึ่งมีความสัมพันธ์กันนะครับ ย้อนไปนิดนึงก่อนว่าก่อนจะเกิดวิกฤตการณ์เนี่ย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ลงทุนหรือว่าถือครองในเหรียญ Luna เนี่ยจำนวนประมาณสัก 30-40% ของพอร์ตของผมนะครับทำไมผมถึงถือครองเหรียญนี้ก็เพราะว่าเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนเนาะเราก็อ่านพื้นฐานเหรียญในบางส่วน แล้วก็เห็นช่วงโอกาสของเหรียญเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตได้เราก็เลยไปถือครองเหรียญตัวนี้ แต่ว่าผมไม่ได้นับเป๊ะๆนะเพราะว่าผมมีทั้งที่แบบไปลงทุน exchange อื่นด้วย ไปลงทุน NFT อื่นด้วย ก็เลยไม่ได้คำนวณเป๊ะๆว่าตกลงกับผมลงทุนไปกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแน่แต่น่าจะอยู่ประมาณนี้ 30% ถึง 40% ของพอร์ต ก็ก่อนจะเกิดวิกฤตการณ์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตาลอยเลยทีเดียว <laughs> ก็อาจจะเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ Luna ตอนนี้เป็นยังไงได้บ้างนะครับ เป็นยังไงได้บ้าง อันดับแรกก็มารู้จักกับหนึ่งในผู้สร้างเหรียญก่อนก็คือคุณไม่รู้จะเรียกว่าคุณดีหรือเปล่าชั่วโมงนี้ เรียกว่าโดควอนเฉยๆแล้วกันนะ คือโดควอนเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเหรียญของ Luna ขึ้นมา ซึ่งจริงๆอ่ะมีมากกว่า1คนรู้สึกจะมีอยู่ประมาณ6คนนะครับ แล้วก็ทั้ง6คนนี้ก็เหมือนกับช่วย develop กันขึ้นมา แล้วก็ใช้อัลกอริทึมระหว่าง Luna กับ UST ในการเรียกว่าทำอัลกอริทึมระหว่างกัน เพื่อให้มูลค่าของ UST เนี่ยเป็น stable coin ขึ้นมานะครับ ก็ในเชิงลึกเนี่ยผมคงไม่ได้เข้าไปในตรงนั้นเนาะก็เดี๋ยวอธิบายสถานการณ์ปัจจุบันก่อนว่าเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ เพราะว่ามีข่าวออกมาเยอะเยอะมากๆเลยนะครับ ผมขอไล่เรียงลำดับเหตุการณ์เนี่ยก่อนจะเกิดเหตุการณ์อันนี้ไปนิดนึงนะ แล้วจะได้มองเห็นภาพกันเหมือนกันทุกคน ก็คืออันดับแรกเข้าไปที่ Twitter ของทาง CZ นะครับ CZ เนี่ยเขาเป็นเจ้าของหรือ CEO ของ Binance เนาะจริงๆ ชื่อเขาเนี่ยคือเหมือนจะชื่อจังเป็งเฉานะครับ ผมเรียก CZ แล้วกันนะครับ ก็จริงๆเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันมีเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณวันที่ 11 พฤษภาแล้ว แล้วก็ทาง CZ เนี่ยเขาก็มองเห็นว่ามันจะมี stable coin บางตัวที่มีความผิดปกติเกิดขึ้น เขาก็เลยโพสต์ขึ้นมาโพสต์แรกก่อนว่า The important fiat reserve back stablecoin เนี่ยก็คือว่าเหมือนกับ สิ่งที่จะช่วย ในโลกคริปโตได้เนี่ยก็คือ stable coin นะครับ เพื่อที่เหมือนกับว่าเป็นการยืนยันราคาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็โฆษณาเหรียญเขาด้วยแหละบัสดี ซึ่งถ้าผมไม่เห็นโพสต์นี้นะวันนั้นโดยที่ยังไม่รู้เรื่องอ่ะก็คงไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่จริงๆทาง CZ เนี่ยคิดว่าเขาน่าจะรู้แหละเขาก็เลยโพสต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็วิกฤตเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 12 13 นะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ ทีนี้ ถ้ามาดูในโพสต์ของ CZ ก่อนนะครับ เมื่อ CZ เนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยตัวนี้ที่เกิดขึ้นเนาะสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาทำได้แค่ว่าไม่ได้ห้ามเทรดนะวันที่ 12 นะครับเขาแค่โพสต์เตือนว่า เนี่ยมัน Market Today เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะ เราต้องใช้ความระมัดระวังในการเทรดด้วย แล้วก็ให้เหตุผลต่างๆ นานา นะครับ แล้วก็เหมือนกับวันนี้ก็เริ่มมีการมีตัวหนังสือเล็กๆขึ้นใน Exchange ของ Binance นะครับว่าเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ แต่ว่าขึ้นที่เหมือนกระดานเทรดกลางนะ ขึ้นที่เหมือนหน้าแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มันมีวิกฤตเนี่ยมันไปขึ้นที่หน้า Luna เลย แล้วถัดมาเนี่ยนะครับ ถัดมาเนี่ย วันที่ 13 เนี่ยนะครับ วันที่ 13 โพสต์นี้นะครับ วันที่ 13 ก็คือเขาบอกเลยว่า ถัดมาเนี่ยโพสต์นี้วันที่ 13 เนี่ย ทาง CZ เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาตัดสินใจที่จะ เหมือนกับป้องกันนักลงทุนทุกคนใน Binance นะครับ จึงได้เลือกที่จะ เพิกถอนตัว Luna กับ UST ออกไปจากการเทรดนะครับ ก็คือเป็นวันที่เราเห็น Luna กับ UST เนี่ยออกไปจากกระดานเทรด อันนี้ผมชี้ให้ดูก่อนนะว่าไล่เรียงก่อนว่า 11 ประมาณ 10 11 เนี่ยเกิดเหตุการณ์ แล้วก็ 12 เนี่ยหนักเลย แล้วก็ 13 เนี่ยหยุดเทรดจาก Binance นะครับ อันนี้ไล่ไปแบบนี้นะ จะให้ดูว่า CZ เขาทำแบบนี้เพื่อปกป้องนักลงทุนรายย่อย แล้วก็ความน่าเชื่อถือของคริปโตด้วยต้องบอกแบบนี้ แต่เดี๋ยวจะให้ไปดู ทาง Terra บ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนต้องอธิบายก่อนว่า Terra เนี่ยผมจะเปิด Twitter ให้ดูทั้งหมด 3 เพจ ประกอบไปด้วย 1 คือ Twitter ของทาง Terra เองนะครับ แล้วก็ Twitter ของทางโดควอนซึ่งเป็น หนึ่งใน CEO นะครับ แล้วก็ Twitter ของทาง Luna เดี๋ยวไล่เรียงเหตุการณ์นะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วทาง Terra เนี่ยเป็นยังไงต้องบอกแบบนี้ก่อน ถ้าไล่เรียงมาที่ Terra นะครับ ไล่มาดูก่อนก็คือ Terra เนี่ยเขาบอกว่า เขาเนี่ยมี Twitter นี้แค่ Twitter เดียวในการแจ้งข่าวสารเรื่องแรกนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ 11 เนี่ยเมื่อมันเกิดมีปัญหาเนี่ยตั้งแต่ประมาณวันที่ 10 11 นะครับ ทางโดควอนเนี่ยเขามาทวิตใน Terra ว่า เขาประกาศ recovery plan แล้วสำหรับ UST เพราะว่าวันนั้นเนี่ยมันเริ่มจะมีการแบบเป็นข่าวแล้วว่ามันหลุด PEG นะหรือหลุดตัว1ดอลลาร์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด แล้วก็ เราจะเหมือนกับแข็งแรง ยังคงความแข็งแรงไว้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือ เขาทำแค่นี้เองสิ่งที่เขาทำนี่คือที่ผมจะชี้ให้เห็นนะเดี๋ยวลองวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับถัดมา ทาง Terra เนี่ย สิ่งที่ Terra ทำนะครับ เมื่อกี้โพสต์วันที่ 11 เนาะแล้วก็ Terra ก็ ใน Official Web Twitter เนี่ยก็ทวิตต่อเลยในวันที่ 11 ด้วยกันว่า Let rebuild together ก็เหมือนกับว่ายังอยู่ไปด้วยกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็ในเนี้ย หลังจากนั้นเนี่ย ก็มีแค่ว่า บอกแค่เหมือนกับว่า เหรียญ Luna กับ UST เนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง อัลกอริทึมเป็นยังไงแค่นั้นเอง แค่นั้นเลยนะครับที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะครับที่เหลือในเว็บ ถ้าอ่านดูดีๆคือไม่มีอะไรเลยหลังจากข่าวสารวันนั้น นะครับ แล้วก็ จน มันประมาณเมื่อวานก็คือวันที่ 15 นะครับ วันที่ 15เนี่ยมีการทวิตออกมาว่ามันมีข่าวออกมาจากหลายช่องทางเลยโปรดติดตาม Twitter Account เนี่ยจากทาง Twitter Account นี้ Account เดียวที่เหลือเป็น Fake News นะครับ แล้วก็โปรดระวังข้อความหลอกลวงให้ดีนะครับ ซึ่งหมายความว่า Terra แทบไม่ได้ทำอะไรเลยผมตอบแบบนี้ก่อนนะทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับ อันนี้ถ้าใครมีข้อมูลไม่ตรงกับผมแย้งได้นะเดี๋ยวโพสต์มาคุยกันได้นะครับก็อันนี้ผมอ่านตาม หน้าเว็บไซต์หลักเขาเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาไม่มีประกาศอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขนี่คือในเว็บ Terra นะ ถัดมา ขอโทษครับนี่คือใน Twitter ของ Terra นะครับถัดมามาดู Twitter ของโดควอนกันบ้างครับตัวดีอันนี้ตัวดีนะครับ ซึ่ง เหมือนกับที่บอกคือเขาไปทวิตเนี่ยทวิต ของเขาเนี่ยคือวันที่ 11 แล้วก็ไปทวิตแท็กอยู่ใน Terra ด้วยนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ลงทุนในตัว Luna แล้วก็ ด้วยความเรียกว่าด้วยความเชื่อใจตาคนเนี้ยเอาง่ายๆเลยเชื่อใจตาคนเนี้ยนะครับ แล้วก็ดูเทรนด์ของกราฟเนี่ยมันน่าลงทุนเนาะอะไรเงี้ยมีย่อมีขึ้นมีย่อมีขึ้นนะครับกำลังน่าลงทุนก็เลย จากตอนแรกเนี่ยลงทุนไปประมาณแค่1ส่วนเนาะแล้วกำไรมันประมาณกำไร 12% ต้องบอกแบบนี้ ก็เลย สวยงามลงเพิ่มแล้วกันนะครับ นั่นแหละนะครับ โอเค ถัดมา อ่ะเนี่ยนะครับ ทางโดควอนเนี่ยเขาก็ทวิตคล้ายๆ Terra เลยก็เหมือนกับว่า Dear Terra Community นะ เชื่อใจเขานะอัลกอริทึมของเขาเป็นแบบนี้นะ แค่นั้น คุณเข้าใจความหมายไหม เชื่อใจเขานะ แล้วก็ทวิตอัลกอริทึมที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ไม่ได้ทวิตในส่วนของอื่นๆนะครับ ก็ทวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จน อันนี้เขาเริ่มทวิตวันที่ 11 เนาะ แล้วก็มาทวิตแบบกับทวิตไปทีละข้อไล่ไปไล่ไปเนี่ย จนวันที่ 14 ก็ยังทวิตเรื่องพวกนี้อยู่เรื่องของอัลกอริทึมอยู่ แล้วก็เหมือนกับบอกนิดหน่อยว่า เออเนี่ย UST มันหลุดจาก PEG ไปแล้วเนาะ depegging เนี่ย ก็เชื่อใจเขานะ อะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้มีอะไรเลย ถ้าเขาไปอ่านจริงๆ ซึ่งผมตรงนี้ผมก็พลาด แล้วเขาทวิตเรื่องนี้วันที่ 14 ถ้าเขาทวิตเรื่องนี้ก่อนนะ ผมจะมีความสงสัยในตัวเขาเร็วกว่านี้ ต้องบอกแบบนี้นะครับ เขาทวิตเรื่องนี้หลังเกิดเหตุการณ์ ซึ่งพอผมมาวิเคราะห์หลังเกิดเหตุการณ์เนี่ย เท่ากับว่าทางหนึ่งนะ ทาง Terra นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย สองนะ ทางตาโดควอนเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งสองทวิตนี้ทวิตแค่ว่าเชื่อใจเรานะ คุณเข้าใจไหมหมายถึงว่าระบบมันเสียหายไปขนาดนี้แต่สิ่งที่เขาทำคือเชื่อใจเรานะ เดี๋ยวมีเด็ดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมีเด็ดกว่านี้ อ่ะมาดูใน Luna กันบ้าง อีกทวิตเตอร์หนึ่งก็คือใน Luna นะครับ Luna เนี่ยเขาก็เชียร์เหรียญเขาอย่างเดียวเลยว่า ก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรนะ พอมาหลังๆเนี่ยเขาบอกว่า don't panic sell ก็คือทวิตวันที่ 14 อันนี้ผมไม่ย้อนลงไปเยอะแล้วเนาะทวิตเตอร์ Luna มันทวิตแบบสั้นๆ แล้วก็แบบไม่ได้มีอะไรมาก อันที่ 14 หลังจากที่ Binance เนี่ยกลับมาเปิด เรียกว่าอะไรอะกลับมาให้เปิดซื้อขายเนี่ยนะครับ Luna เนี่ยเขาก็บอกว่า don't panic sell อย่าเพิ่งขายนะ ซึ่งจริงๆ ทุกคนก็มองว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ แต่ก็ยังมีนักลงทุนบางรายที่แบบเออเผื่อมันจะกลับมาเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็ทาง Luna เองก็ทวิตเชียร์เหมือนกับว่า Luna จะกลับไปที่ 1 ดอลลาร์นะ ซึ่งทุกคนเห็นราคามันตอนนี้แล้วเนาะ เอิมพูดไม่ออกเลยผมก็พูดไม่ออกนะครับ เนี่ยเขาบอกว่ามันจะกลับไปที่1ดอลลาร์นะ แล้วก็ผู้ที่เกลียดชังเราเนี่ยจะร้องไห้อะไรประมาณนี้นี่คือของ Luna นะครับ ผมไม่ได้ไปเยอะมันไม่มีอะไรมากมายนะครับ สรุป Twitter หลัก Official ทั้ง Terra ทั้งตัวโดควอนแล้วก็ทั้งLuna เองไม่ได้มีบอกอะไรใดๆทั้งสิ้น คือบอกแค่ว่าเชื่อใจเขานะ เชื่อใจเขานะ ว่าเขาเอาเงินเราไปแล้วนะ อันนี้ความคิดผมนะผมบอกก่อนใครใครเป็น FC Luna ก็เป็นต่อไปนะครับ ผมก็ถือว่าเยอะอะผมบอกงี้ อ่ะเราไม่เกลียดกันนะ อันนี้เราความจริงมาพูดนะฮะอันนี้คือตามที่เห็นนะ ถ้าคุณมีข้อมูลอื่นมาแย้งผมแย้งได้นะครับ เดี๋ยวเราคุยกันได้นะครับ ถัดมาขอย้อนกลับมาที่ตา CC นิดนึงนะครับ เมื่อกี้คือโพสต์ของทั้งหมดของทางฝั่ง Terra Do Kwon แล้วก็ Luna เนี่ยเป็นประมาณช่วงวันที่ 11ถึง14 นะครับอ่ะทีนี้ขอย้อนกลับมา 1 วันก็คือ CZ เนี่ยเขาให้ suspend หรือหยุดการเทรดเนี่ยวันที่ 10 แล้วก็สิ่งที่ CZ โพสต์วันเดียวกันวันที่ 13 นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขา จะไม่ปล่อยปัญหานี้ไว้นะครับ เขาก็เลย คือเขาเหมือนกับว่า ถ้าเขาไม่ force ตัว Terra หรือ Do Kwon ให้แก้ไขปัญหานี้นะครับ ก็คือบล็อกเชนของทาง Terra เนี่ยจะถูกหยุด แล้วก็ มันอาจจะเกิดเคสว่า เกิด super minting ก็คือมีการปั๊มเหรียญเพิ่มไปไม่สิ้นสุดเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนั่นแหละจะทำให้คริปโตมีปัญหานะครับ ทั้งตลาดเลยนะครับ ก็คือทำให้สูญเสียความเชื่อมั่นนั่นแหละ เขาก็เลยต้องลงมาช่วยจัดการเรื่องนี้ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ว่าทำไม CZ ต้องลงมายุ่งด้วยนะครับ ก็คือ ตัวเขาเองก็เป็นกระดานเทรด exchange ตัวหนึ่งอะเนาะ ถ้าเกิดมีคนขาดความเชื่อมั่นในคริปโตเนี่ย ธุรกิจเขาก็ต้องเสียหายนะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะเข้าไปช่วยนะครับ ทีนี้ผมหาโพสต์ไม่เจอนะ แต่ผมไปเจออ่านข่าวเจอตัวหนึ่งว่ามีเพื่อนเขา capture มาว่า CZ เขาโพสต์ไว้ว่า CZ เนี่ยทำการ injection เงินจำนวน 3 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ เข้าไปในระบบของ Terra เพื่อ ช่วยให้เหรียญเนี่ยกลับมาเทรดได้นะครับ ทีนี้ ขอไล่เรียงไปนิดนึงนะครับ ขอไล่เรียงไปนิดนึง วิธีการแก้ไขเนี่ยจากทาง Terra นะครับ วิธีการแก้ไขจากทาง Terra โดย เรียกว่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าวิธีนี้ไม่ work เอาง่ายๆเลยไม่ต้องอ่านรายละเอียดเนาะคือถ้า CZ เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้นำละกันของ Exchange Crypto เนี่ยเขามองว่ามันไม่ work นะครับ แสดงว่าสิ่งที่ Terra ส่งมาให้ CZ ตัดสินใจเนี่ยหลังจากที่ เขาอุตส่าห์ลงไปช่วยแล้วเนาะ มันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลย ผมเชื่อว่าวิธีการที่ใช้ได้เนี่ยมันมีมากกว่านี้ แต่ว่าทาง Terra เนี่ย เลือกที่จะไม่ทำนะครับ แล้วไล่กลับมานิดนึงนะครับ CZ เขามีความสงสัย ข่าวนี้หลุดออกมานะครับ จริงๆข่าวนี้หลุดออกมาตั้งแต่วันที่ 11 แล้วเหมือนกันว่า ทำไมไม่เอา BTC ของ Luna Foundation เนี่ย มา buy back UST ก็เหมือนเอามาค้ำประกัน UST ไว้ล่ะ BTC ส่วนนี้มันหายไปไหน ซึ่งเมื่อวันที่ 11 12เนี่ยมันมีข่าวหนึ่งหลุดออกมาว่า Luna Foundation เนี่ย ได้ใช้ BTC จำนวน เท่าไหร่อ่ะ30,000 กว่า BTC หรือประมาณ 2,000 ล้านเหรียญนะครับ มาค้ำตัว UST แล้ว แต่ว่าแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ดึง BTC ส่วนนี้กลับไป ผมเข้าใจว่าเพราะข่าวนี้ด้วยก็เลยทำให้นักลงทุนยิ่ง panic นักลงทุนหมายถึงนักลงทุนรายใหญ่ๆนะครับ มันเลยทำให้กราฟเนี่ยมันกระชาก ในช่วงนั้นเลยนะครับ ซึ่งข่าวนี้ผมคิดว่าจริงตั้งแต่วันนั้นแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่มีข้อมูล backup จนเนี่ย CZ เขาเอามาถามเอง ซึ่งผมเชื่อว่า CZ เขาต้องมีข้อมูลที่ แน่นพอสมควรแล้วถึงกล้า มาโพสต์ถามอย่างนี้นะครับ ก็นั่นหมายความว่า ไอ้30,000กว่า BTC เนี่ยที่เอามาค้ำประกันเนี่ย น่าจะเป็นทางทีม Terra เนี่ยแหละ เหมือนกับ คิดง่ายๆว่าถ้าเอา 30,000 BTC มาประคองระบบกับปล่อยให้ระบบมันล่มไปแล้วเอา 30,000 BTC เก็บไว้เองเข้ากระเป๋าแต่ละคน คิดง่ายๆเลยว่าเขาจะทำอะไร คือผมมองเห็นตอนนี้แล้วนะว่า เขาดึง BTC จำนวนนี้กลับเข้าไปแล้วก็ เป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะครับ ไม่ได้เอามาประคองระบบไว้ อันนี้ถ้าใครมีข้อมูลอย่างที่บอกนะครับ มีข้อมูลจะโต้แย้ง เอามาโต้แย้งกันนะครับ อันนี้ผมแชร์ข้อมูลความเป็นจริงให้ฟังนะ เพราะว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้มีความเกลียดชังหรืออะไรต่อเหรียญเหรียญนี้นะครับ ผมเป็นหนึ่งใน คนที่ลงทุนเหรียญนี้เยอะเหมือนกัน ต้องบอกงี้ ต้องบอกตรง แต่ว่าเอาข้อมูลมาแชร์ให้ฟังว่าถ้าใครยังถือเหรียญนี้อยู่ หรือว่า ยังอยากลงทุนในเหรียญนี้อยู่แล้วคาดหวังว่าเหรียญนี้มันจะเป็นอะไรยังไงในอนาคตนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าด้วยเนี้ยคือ Terra เอาง่ายๆเลยคือเหมือน Terra เขาทิ้งอ่ะ เขาทิ้งแล้วเหรียญนี้นะครับ แต่ว่า CZ อ่ะพยายามจะประคองให้ แล้วก็ injection เงินให้ด้วย แล้วก็ ให้เสนอวิธีการมาว่าเราจะช่วยเหลือกันยังไง แต่ว่าทาง Terra เนี่ยกลับ ไม่ทำสิ่งเหล่านี้ต้องตอบแบบนี้นะครับเดี๋ยวไล่เรียงเหตุการณ์กันก่อน เดี๋ยวไล่เรียงเหตุการณ์กันต่อก่อน ทีนี้วันที่ 14 วันเดียวกันเนี่ยครับ ทาง Binance เนี่ยก็เปิด จาก suspend ของ Luna เนี่ย ให้กลับมาเทรดได้ แต่ว่าเทรดได้สกุลเดียวคือ Luna กับ BUSD โดยทาง CZ เนี่ย ผมหา Twitter นั้นไม่เจอแล้วนะ มันหายไปไหนไม่รู้ ก็คือใน Twitter ที่เขาทวิตไว้เนี่ย คือเขาบอกแค่ว่า เขาแค่เปิดรหัสกลับมา แล้วจุดประสงค์ของเขาเนี่ยก็คือว่า ให้ทุกๆคนที่ถือครองเหรียญ Luna ไว้เนี่ย ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้แล้ว ความหมายเขาคือมันทำอะไรไม่ได้นะเวลานั้นเนี่ย ก็คือให้นักลงทุนเลือกตัดสินใจเอาว่า จะ exchange เปลี่ยนไปเป็นเหรียญอื่น อะไรยังไงไหม แต่กลายเป็นว่าพอเขา นำเหรียญกลับมาให้เทรดเนี่ย มันกลายเป็นว่าเนื่องจากเหรียญมันมีมูลค่าต่ำมาก มันก็เลยเกิด คล้ายๆเป็นเหรียญมีมนะช่วงเวลาหนึ่งก็คือแบบทุกคนก็โอ้โหเหรียญมันราคาต่ำจังเลยน่าเข้าไปลงทุนจังเลย ทั้งที่เหรียญมันเนี่ย ต้องบอกว่า ยังไม่มี อะไรให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าต่อไปมันจะไปยังไงนะครับ ซึ่ง CZ เนี่ยพอเขาเห็นเรื่องนี้เขาก็ทวิตออกมา2อัน อันแรกคือบอกว่าเปิดให้เทรดเนาะ เวลาผ่านไปแป๊บเดียว CZ เขาก็ทวิตออกมาว่า ทุกคนเหมือนจะเข้าใจผิดนะ คือ CZ เนี่ยเขาต้องการจะ จะเปิดให้ทุกคนแลกเหรียญนี้ออก คือไม่ต้องการให้ทุกคนถือเหรียญนี้ไว้มากกว่า อย่างเช่นเอาไปแลกเป็นบัตดีเอาไปแลกเป็นอะไรเงี้ยทาง Binance เขาจะรับผิดชอบก็คือเหมือนกับ สมมติถ้าผมมี Luna อยู่1,000เหรียญเนี่ยผมก็ไปแลกเป็นบัตดีไว้ซะไม่ว่ามูลค่านั้นจะเป็นเท่าไหร่ ทาง CZ เขาจะรับผิดชอบก็คือเขาจะเก็บ Luna ไว้เอง อันนั้นคือ point ของเขานะ อันนี้ผมว่าเขาเป็น exchange ที่ค่อนข้างดีมาก เขาดูแลคนที่แบบเป็นแบบนักลงทุนรายย่อยอะนะครับ ดีมากๆ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองยังไงนะ อันนี้คือผมมองเขาแบบนี้นะครับ จากสิ่งที่เขาทวิตให้เรารู้ตัวมาตลอดเวลา เทียบกับ Terra ที่ทวิตว่าเชื่อใจเรานะ เชื่อใจเรานะ เชื่อใจเรานะนะครับ ก็เห็นกันอยู่ว่าเชื่อใจเขาแล้วเชื่อใจทาง Terra เชื่อใจ Do Kwon แล้วเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยหนักไปทางว่าให้เครดิตทาง CZ เขามากกว่าเนาะ ถัดมาก็รู้สึกจะมีต้องบอกก่อนบางทวิตพอดีผมอ่านแล้วแบบบางคน capture รูปมาบางคนอะไรมาอย่างเงี้ยผมก็เอามาสะสมรวมในข้อมูลที่อัปเดตให้ฟังนะครับ อย่างเช่น injection เมื่อกี้รอบแรก 3 ล้านเนี่ยผมหาทวิตไม่เจอเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะมีบอกอยู่ว่า อันเนี้ยเขาบอกว่ามีคนถามกับ อันเนี้ยมีคนบอกว่า อันนี้ทาง CZ บอกว่ามีคนถามเขาเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องการ invest เงินรอบ 2 เข้าไปช่วยนะครับ หรือว่าเข้าไปซื้อ UST นะครับ ว่ายังอยู่ในการเจรจาอยู่เลยยังแบบเจรจาไม่เสร็จเลยนะครับ ซึ่ง CZ เขาตอบสั้นๆว่า Binance did not buy UST นะครับ หมายความว่า เขาไม่ได้ลงไปช่วยในรอบ 2 นะ แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธเรื่องรอบแรกนะ แสดงผมเข้าใจถูกต้องก็คือรอบแรกเนี่ยเขาน่าจะมีการช่วยเงินลงไปจริง มันถึงทำให้ Terra กลับมาเปิด แล้วก็กลับมาเทรดได้นะครับ แต่ว่าวันนี้รู้สึกจะช่วงบ่ายๆนี้เองวันที่ 16 นะครับ chain ของ Terra ปิดไปอีกรอบแล้วนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ซึ่งในเว็บของ Terra ไม่ได้เขียนอะไร แต่ว่าเป็นข่าวที่หลุดออกมา แล้วก็เหมือนจะจริงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องตามต่อกัน แต่ว่า รวมๆที่แน่ๆก็คือเหมือน Terra เขาทิ้งเหรียญแล้วแหละ แล้วก็ CZ เนี่ยเขาเข้าไปอุ้มไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าอยากจะให้คนเนี่ย ที่ถือ Luna อยู่อ่ะเหมือนกับเอาเหรียญออกมา มันก็เลยจะต้องไปเปิด chain ของทาง Terra เขาเพื่อให้มันทำ transaction ได้ แต่ว่านักลงทุนหลายๆรายก็เรียกว่าอะไรไปทำให้มันเป็นเหรียญมีมในช่วงสั้นๆ จาก0.5 ตัวขึ้นมาเป็น0.4 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นมาเป็น0.3 ตัว อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบ อ่ะ มาดูคร่าวๆกันก่อน อันนี้ก็คือข่าวรวมๆนะครับ ว่ามุมมองผมนะ มุมมองผมว่า Luna Terra เขาทิ้งเหรียญแล้วแหละ ต้องบอกแบบนี้ก่อน เขาทิ้งเหรียญแล้วแหละ ก็ ผมหรือเพื่อนๆที่ยังถือ Luna อยู่เนาะก็ต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับเหรียญที่ถืออยู่ดีนะครับ ถ้าเขาบอกว่า chain Terra ปิดแล้วแล้วปิดจริงๆ เดี๋ยวสักพัก Binance ก็อาจจะเทรดไม่ได้ อันนี้เตือนนะครับ เตือนนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคิดว่า ไม่เป็นไร ตังค่าขนมเพื่อนๆมีเยอะ เพื่อนๆจะซื้อทิ้งไว้ ได้ผมก็เป็นนักลงทุนคนหนึ่งผมก็ เป็นผู้ถือครอง Luna คนหนึ่งเหมือนกัน ผมไม่ได้บอกนะว่าตัวผมจัดการไง เพราะเดี๋ยวมันจะเหมือนชี้นำว่าผมซื้อเพิ่มผมขายไปหรืออะไรเงี้ยนะครับ ผมแค่ชี้ให้ว่า ปัจจุบันเนี่ย Luna กับ Terra เนี่ยเขาตัดสินใจยังไงออกมา แล้วอันนี้เป็น backup เป็นข้อมูลที่ผมชี้ให้เพื่อนๆดูว่าจริงไม่จริง เพื่อนๆอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนๆลองเข้าไปดูใน Twitter พวกนี้ได้เนาะก็คือจะมี Twitter ของ CZ Binance เนี่ยนะครับ Twitter ของทาง Terra UST Power by Luna นะครับ Twitter ของทาง Do Kwon นะครับ แล้วก็ Twitter ของ Luna มันจะเป็น Terra Luna นะครับ เพื่อนๆเข้าไปดูข้อมูลพวกนี้เพิ่มเติมได้นะ ข้อมูลที่ผมยกมาอยู่ใน Twitter พวกนี้จริงๆ ไม่ได้พูดออกมาพูดแบบ ลอยๆนะครับ แล้วผมไม่ได้ลง detail ในเรื่องเทคนิคเนาะ เพราะว่าอันนั้นอ่ะผมอยากจะอธิบายให้แบบ ทุกคนเข้าใจง่าย ๆนะครับ จะไม่แบบมิ้นเหรียญคืออะไรนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ใช่สไตล์ด้วย เนาะอ่ะ ทีนี้หลังจากที่ผมพูดไปเรามาดูราคาเหรียญของ Luna Buddy กันบ้าง นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันเป็น 05 ตัวแล้วมันก็ดีดขึ้นมาเป็น 03 ตัว ราคาสูงสุดรู้สึกจะเป็น 000 .00059 นะครับ แล้วก็มีแรง เหมือนกับมีคนเป็นเหรียญมีมก็ซื้อกันเยอะ แล้วก็ปล่อยขายซื้อปล่อยขายซื้อปล่อยขายปล่อยขาย ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่า อันนี้เป็นกราฟ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ราคาสูงสุดของวันนี้รู้สึกจะลงมาเหลือที่แค่จุด3ตัวจุด03ตัวแล้วก็28 28 29ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะ ลักษณะ ไหลลงแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะมีแบบ เป็น wave ว่าขึ้นมานิดนึงลงขึ้นมานิดนึงลงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจจะ จัดการยังไงกับเหรียญที่เพื่อนๆมีอยู่ ก็อันนี้เป็นดุลพินิจของเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ถ้าถามผมผมเคยบอกไปแล้วเรื่องโอกาสเรื่องของวิกฤตนะครับ ในคลิป Luna คลิปก่อนเนาะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีบัตรดีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ผมก็ วิเคราะห์ ให้เพื่อนดูในเหรียญอื่นแล้วกัน ซึ่งเหรียญ2เหรียญที่ผมจะวิเคราะห์เนี่ยก็มี BTC เลย เนื่องจาก BTC เป็นเหรียญหลักนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยไปดูผมเทรดเหรียญ MBOX เนาะ ก็ผมเทรด 12 ไม้ติดต่อกันนะครับ ก็ได้หมด อันนี้ผมอยู่ในคลิปก่อนๆเนาะ แต่อันนั้นเป็นคลิปของ NFT ไม่ได้สอนเทรดนะ แต่ว่าเทรดคร่าวๆให้ดูประวัติกันเฉยๆนะครับ แต่วันนี้ก็คือเนื่องจากมันมีวิกฤตแล้ว ก็เดี๋ยวคงต้อง แชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆเพิ่มเติมบ้างเผื่อเพื่อนๆจะมีกำลังใจในการแบบ ไปต่อเนาะ มาดูวิเคราะห์ BTC กันนิดนึงนะครับ อันนี้แบบผมนะ เพราะว่าการวิเคราะห์คริปโตเนี่ยมัน indicator ใดก็ไม่สามารถจะวิเคราะห์มันได้ มันแหกทุกระบบทุกกฎทุก เรียกว่าอะไรอะทุกการคำนวณเลยนะครับ ผมก็คำนวณง่ายๆว่า ผมดูว่าแนวโน้มปัจจุบันเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนิดนึงนะครับ แต่มันมีแรงย่อค่อนข้างรุนแรงอยู่นะครับ จะรับมันด้วยเรียกว่าอะไรจะรับมันด้วยแนวรับที่เท่าไหร่ดี ผมก็ตั้งโดยเอา low เดิมนะครับ กับ low ใหม่เนี่ยรวมกันหาร2นะครับ คิดง่ายๆก็คือ ตัว low เดิมเนี่ย28582 low ใหม่29284 ผมก็จะตั้งรับมันที่ 28933.33 ก็คือระหว่าง2 low นี้นะครับ ซึ่งจริงๆตรงเนี้ย มันอาจจะย่อแค่นี้ก็ได้หรือมันอาจจะย่อลงมาอีกก็ได้ แต่ผมมองว่า ผมจะตั้งรับที่ตรงเนี้ย289นะครับ33.33 เพื่อให้มันลงมาอีกนิดนึงนะครับ BNB เหมือนกัน มันมีแนวโน้มขึ้น มี low 2 low เกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมเอา2 low เนี้ย นะครับ บวกกันแล้วหาร2นะครับ อยู่ที่ 280.75 นะครับ ผมก็ จะตั้งรับมันที่ 280.75 นี่แหละ อันนี้เป็นวิธีของผมนะ เพื่อนๆลองดูเพื่อนๆจะมีวิธีอะไรในการลงทุนของเพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะแชร์ให้ก็คือ อันนี้เป็นวิธีลงทุนที่น่าจะเป็นไปได้ นะครับ แล้วก็ส่วนข่าวสารของทาง Luna หรือ UST เนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยผมว่า ในเมื่อเจ้าของเขาทิ้งเหรียญเนี่ย อนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าใครจะมาแบบลงทุนต่อไหมไม่รู้ว่าใครจะมาพัฒนาเหรียญต่อไหม แต่ว่า ส่วนตัวก็คือชี้เห็นว่าเจ้าของเขาทิ้งเหรียญแล้วนะ อันนี้ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆระมัดระวังนะครับในการเทรด แล้ว ถ้าข่าวที่ออกมาว่า chain Terra เขาปิด แล้วอีกรอบหนึ่งวันนี้ ซึ่งไม่รู้จะเปิดอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีแนวโน้มส่งผลให้ตัว เว็บเทรดหลายๆเว็บเทรดรวมถึง Binance ด้วยอาจจะเทรด Terra ต่อไม่ได้ อันนี้ต้องแชร์ก่อนนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ทาง Binance เนี่ยเขาเตือนเราได้คือเขาขึ้นมาแค่นี้นะครับ ก็คือให้ระมัดระวังในการเทรดเหรียญ Luna ด้วย แล้วก็ UST ด้วยเขาขึ้นเตือนได้แค่นี้เพราะว่า เขาไม่สามารถไปห้ามเราได้ว่าแบบ เอ้ยเราถือเหรียญอยู่เยอะนะไม่ให้เราเทรดได้ยังไงเราจะเทรดอะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะครับ ก็ โอเค ผมให้ บทสรุปของ Terra ไปแล้วกับ Luna ไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมให้ ลายแทงเนาะเรียกว่าลายแทงละกันของตัว BNB กับ BTC ไปแล้ว ก็เพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ดูจาก ข้อมูลที่ผมให้ละกันว่ามัน อันไหนมีประโยชน์เอาไปใช้ อันไหนไม่มีประโยชน์ไม่ต้องรับฟังผม แล้วก็ข้อมูลไหนที่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ไม่ตรงกับของผม ก็ ยินดีรับฟังผมก็ยินดีรับฟังนะครับ อันนี้ผมพยายามเอาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะวันนี้เลยวันที่ 16 พฤษภาคม 65 เนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกัน ก็ หวังว่าคลิปนี้แล้วก็ข้อมูลที่ได้ให้เพื่อนๆไปจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ